ก็สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ น้ำส้มนะคะ หรือ Melon Blossom นะคะ ก็วันศุกร์ก็เจอกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่มีชื่อว่า สิบเอ็ด คำพลิกชีวิตค่ะ มาดูซิจะพลิกไปด้านไหน เราเคยพูดไปในสัปดาห์ก่อนๆนะคะว่า แทนที่เราจะพูดคำบางคำยกตัวอย่างเช่น ขอโทษ เราแทนที่ด้วยคำว่าขอบคุณใช่ไหม มันส่งผลมากๆเลยเนาะต่อความรู้สึกจากทั้งผู้รับแล้วก็เราเองที่เป็นผู้ส่งสาร สามารถพลิกสถานการณ์ทั้งสถานการณ์ได้เลย คือเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนมุมมองไปได้เยอะมากๆเลย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ จากการสำรวจที่เราเคยได้ยินมานานแล้วนะ กับการใช้ภาษาอังกฤษก็คือ คนที่ใช้คำว่า I will กับคำว่า I am going to เนี่ย คนที่ใช้คำว่า I am going to ซึ่งมันมีเซนส์ของความเป็นปัจจุบันมากกว่านิดนิดนึงอ่ะ มีโอกาสสูงกว่าที่จะทำสิ่งใดๆที่เขาพูดออกไปได้สำเร็จ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคำพูดของเราทุกคนมัน powerful มากกว่าที่เราคิดมากๆเลย มันสามารถแสดงจุดยืนของเรา กำหนด มันปรับ มันเปลี่ยน attention intention mindset ของเราไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เรามี สิบเอ็ด คำนะคะ มาชวนให้คิดกัน เอ่อ เป็นคำที่นักจิตวิทยาแล้วก็นักภาษาศาสตร์แนะนำให้ลองใช้แทนที่คำที่เราใช้บ่อยๆกันดู <coughs> มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ คำแรก คำว่า ฉันทำไม่ได้ ใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะ ลองแทนที่ค่ะ เป็น ฉันลองทำมันได้นะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปให้ตัวเองเนาะว่าทำไม่ได้ ตั้งแต่ยังไม่ลงมือทำ เมื่อเราบอกตัวเองว่า ฉันลองทำได้ นอกจากว่าเราเนี่ยจะให้โอกาสตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วเนาะ คำว่าฉันลองทำมันได้นะเนี่ย มันเป็นคำที่อ่อนโยนแล้วก็มีพลังอยู่ในคำคำเดียวกันน่ะ มันเหมือนเป็นการอนุญาตให้ตัวเองทำ ในขณะเดียวกันก็อนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดได้ด้วย ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นเนาะกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า แล้วเหมือนเดิมก็คือ ถ้าไม่ลงมือทำอ่ะ โอกาสสำเร็จคือศูนย์ แต่ถ้าลงมือทำแล้วอ่ะ โอกาสมันมีตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ข้อสองค่ะ แทนที่คำว่าฉันควรทำค่ะ ฉันควรทำนี้ ฉันควรเลิกบุหรี่ได้ละ ฉันควรเลิกกินของอ้วนๆได้ละ แทนที่ด้วยคำว่าฉันจะทำ อันนี้เป็นการเซตเป้าหมายของเราให้มันชัดเจนขึ้นค่ะ ด้วยการบอกไปเลยว่าฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ แทนที่จะใช้คำว่าควรเนาะ คำว่าควรเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเราอีกคนหนึ่งอะยืนอยู่ตรงหน้าเรา เท้าเอว แล้วก็พูดดังๆว่าแก แกต้องทำแบบนี้นะ เออ มัน มันมีลักษณะที่แบบเหมือนสั่งอะ เออ การที่ อ่ะ ให้ลอง ลอง เราลองยกตัวอย่างนะ บอกว่าฉันจะลดความอ้วน กับฉันควรลดความอ้วน เออ คำว่าควรน่ะ คือแบบก็ควรน่ะ แต่ไม่ทำได้ปะ เออ แต่ว่าถ้าฉันจะทำอ่ะ ก็คือเตรียมตัวละ ลงมือทำ ค่ะ ข้อสามนะคะ ทำไมต้องเป็นเราทุกทีเลย ข้อนี้ เด็กๆของเราชอบใช้บ่อยค่ะ ทำไมต้องเป็นเขียนทุกทีเลย ทำไมต้องเป็นหนูทุกทีเลย ทำไมต้องเป็นฉันทุกทีเลย มีใครเคยมีคำถามนี้กับตัวเอง เวลาเจอสถานการณ์แย่ๆไหมคะ มันมีเนาะ มันแย่ๆ แต่ว่าวันนี้เรามีวลีอื่นๆ คำอื่นๆ มาเป็นทางเลือกให้ค่ะ อ่ะ เรื่องนี้มันแย่จัง ทำไมต้องเป็นฉันด้วย แทนที่ค่ะ ด้วยคำว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างนะ นอกจากเราจะได้หลุดพ้นจากหล่มที่มันวนเวียนไม่เลิก เพราะว่าหาคำตอบไม่เจอเนี่ย เอ่อ คำถามเหล่านี้เนี่ยจะพาเราไปเจอความเป็นไปได้ใหม่ๆเนาะ หรือเรื่องดีๆในสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะ ข้อสี่ รู้อะไรไม่รู้ไม่สู้ รู้งี้นะ คำว่ารู้งี้นะ เป็นคำที่ฮิตมากเลยเนาะ รู้งี้นะ ไม่มาซื้อ Ethereum ตอนนี้ดีกว่า รู้งี้นะ ขายหุ้นทิ้งให้หมดก่อนตลาดแตกแบบนี้ดีกว่า อ่ะ ลองแทนที่คำนี้ด้วยคำว่า เพราะว่าฉันทำ action นี้ ตอนนี้ฉันเลยรู้แล้วว่า จุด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  เคยขอคำแนะนำใครสักคน แล้วเขาบอกว่า เออ งานยังไม่ดีอะ แก้มาใหม่ไหม เราก็ อ้าว แล้วแก้ยังไงอะ ก็คือ อะไรคือดี อะไรคือไม่ดี งง เอ่อ ประโยคที่ว่ารู้งี้นะเนี่ย ให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกัน ก็คือรู้แล้วว่ามันไม่ดี แล้วยังไงต่อ เราพลิกคำนิดเดียว เป็นเพราะว่าอย่างนี้ ฉันเลยรู้แล้วว่า จุดๆๆๆๆ มันเป็นการหาคำตอบแบบ constructive comment ให้กับตัวเองอะ ก็คือบอกไปเลยว่า อ่ะ ถ้าไม่ดีทำยังไงต่อได้บ้าง อ่ะ ต่อไปมันจะได้หาทางหนีที่ไล่หรือหาแนวทางรับมือกับเรื่องในทำนองเดียวกันในอนาคตได้เนาะ เพราะตอนนี้ราคา Ethereum ลงมากๆ ต่อจากนี้รู้แล้วว่า ว่าอะไรดีนะ <laughs> ที่เสียงนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะนะทุกคนเสียงร้องไห้ ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
ให้ให้กำลังใจนะฮะ ทุกคนเราเสียงมากกันอยู่นะฮะเราปลอบใจกันนะครับ
ค่ะ
ที่เรามาทำข่าวจริงหาเพื่อนมาคุยนะฮะ <laughs>
อ่ะ ไปต่อค่ะ ข้อห้า อ่า เป็นภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า I fail เขาบอก โอ้ ฉันล้มเหลวอะ ดอยว่ะ เจ๊งว่ะ เออ คำพวกนี้ โหดร้าย ฟังแล้วแบบเศร้าอะ คือแบบฟังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยังรู้สึกว่าเศร้าเลยอะ ลองเปลี่ยนนะคะ <laughs> โอเคครับ เขียน ลองเปลี่ยนนะคะ เป็นคำว่า เออ พยายามแล้วนะ แต่ว่ามันไม่เวิร์ก ไปเร็วๆเลย ข้อหก คำนี้น่าสนใจมาก คำว่าแค่ค่ะ มันจำเป็นไหมนะ ที่เราต้องใส่คำนี้เข้าไปในบางประโยค เคยไหมคะ เวลาเริ่มต้นบทสนทนาเนาะ เริ่มอีเมล สวัสดีค่ะ แค่อยากจะมาดูว่างานไปถึงไหนแล้วคะ ในบทความที่เราแปลมาเนี่ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วคำว่าแค่เนี่ยเป็นเหมือนกับน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ ทำให้ประโยคเนี่ยมันฟังดูน่ารัก ฟังดูนุ่มนวลขึ้น แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าฟังดีๆเนี่ย คำนี้มีเซนส์ของการขอโทษเล็กๆซ่อนอยู่ด้วย ใช่ไหม มีความไม่มั่นใจนิดนึง เหมือนกำลังจะบอกว่าแหม ขอโทษนะที่รบกวนถามเรื่องนี้ สำหรับเรื่องที่ละเอียดอ่อนน่ะใช้ได้เลยค่ะ คำนี้มันน่ารักแหละ แต่ว่าในบางเรื่องที่จริงจังโดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องอะไรที่มันต้องการความตรงไปตรงมา ความชัดเจนมันดีกว่า เพราะฉะนั้นคำว่าแค่นะคะ ตัดได้ตัดไปเลยค่ะ ข้อเจ็ด <coughs> ถ้าตอนนั้นฉันได้ทำจุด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 นะ อ่ะ เคยรู้สึกไหมแบบเนี้ย ของเรานะคือ ถ้าตอนนั้นไม่เลิกเรียนเปียโน ตอนนี้อาจจะเล่นดนตรีเก่งกว่านี้ หรือเปล่านะ ไม่มีใครรู้เลยใช่ปะ ไม่มีทางรู้ ตราบใดที่เราไม่มี time machine ในบทความนี้มันเรียกว่าความคิดที่ไม่มีทางออกค่ะ นำทางเราไปไหนไม่ได้เลย นอกจากจะติดอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นลบคำนี้ไปได้เลย ไม่ต้องแทนที่อะไรทั้งนั้นค่ะ ข้อแปด เรื่องนี้ยากเกินไป คำนี้แทนที่ได้ด้วยคำว่า โอเค เรื่องนี้ยาก ตอนเนี้ยฉันยังไม่เข้าใจ เออ ตอนนี้ไม่เข้าใจไง แต่ว่า ในเวลาต่อๆไป เราอาจจะเข้าใจ เรา เราอาจจะแก้ไขหรือทำอะไรกับมันได้ ให้โอกาสตัวเองนิดนึงเนาะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าสิ่งที่เราเจอตรงหน้าเนี่ยเป็นความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้เลย ความน่ากลัวคือการด่วนสรุปก็แปะป้ายให้ตัวเองอะจนรู้สึกขยับไปไหนไม่ได้ เอ่อ เราอาจจะหรือเราอาจจะไม่ ลองก่อนนะคะ ข้อเก้า มันไม่ยุติธรรมเลย เรื่องนี้ไม่แฟร์เลย แน่นอนค่ะ ชีวิตมันไม่แฟร์ เออ มันไม่แฟร์ไปซะทุกเรื่องเนาะ การเป็นคนผิวเหลืองในอเมริกาก็ไม่แฟร์เท่าไหร่ มีความชนชั้นสอง ชั้นสาม ตลอดเวลา แต่ว่าเราอยู่กับมันได้เนาะ เออ มีลูกของเพื่อนเราคนนึง เป็นคนไทย เป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ารัก กำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นละ เขาต้องไปโรงเรียนที่มีคน เอ่อ ชาวผิวดำเยอะ พ่อแม่เขาก็กังวลน่ะ เออ ตามภาษาพ่อภาษาแม่เนาะ เออ น้องคนนี้เขาตอบแม่ว่า I can survive อืม เออ แบบ เราประทับใจคำตอบของน้องคนนี้มาก คือแบบ ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องซ้ำ ไม่ต้องท่องเป็นบทสวดมนต์ว่ามันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์ เสียพลังงานที่จะตอกย้ำตัวเองค่ะ เผชิญหน้าเดียวกับมัน แล้วก็หาทางไปในที่ที่เราต้องการ ข้อเรื่องนี้จะไม่มีทางเปลี่ยนไป มันเป็นอย่างนี้แหละ อืม บ้านหลังเนี้ยอ๋อ เป็นอย่างนี้แหละ มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอก ไม่เปลี่ยนหรอก โอ้ยพุงของเราเนี่ยเหรอ เป็นแบบนี้แหละ ไม่เปลี่ยนหรอก ใช่ไหม เออ อันนี้นะคะ นอกจากนิสัยของแฟนแล้ว เรื่องอื่นๆ เราลองเซตทิศทางใหม่ได้ เป็นเรื่องใดๆในโลกเป็นสิ่งที่ที่เราเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าเรามองหาวิธีการ และข้อสุดท้ายค่ะ คำว่าแต่ ลองไม่มีคำว่าแต่บ้างได้ไหมคะ เอ่อ เคยมีใครในนี้ชอบใช้คำว่าแต่ฟุ่มเฟือยเกินไปบ้างไหม ไอเดียนี้ดีนะ แต่ จุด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  ฉันอยากลดน้ำหนักนะ แต่อยากไปวิ่งนะ แต่อยากลดโซเชียลมีเดียนะ แต่มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า คำว่าแต่มีของคำว่าไม่เนาะ มีผลสำรวจที่น่าสนใจค่ะ จากฝั่งนักภาษาศาสตร์ว่าการลดใช้คำว่าแต่ แล้วแทนที่ด้วยคำอื่นนะ ที่ให้ความหมายในทางเดียวกัน มันช่วยสร้างแรงจูงใจในการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้มากขึ้น และเมื่อลดคำว่าแต่ลงไป เรามีแนวโน้มที่จะทำสิ่งนั้นๆได้ลุล่วงมากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ ชิ้นงานนี้สวยนะ แต่ไปปรับโครงสีให้สดใสกว่านี้หน่อยได้ไหม อ่ะ ประโยคที่สอง ชิ้นงานนี้สวยนะ ยังไงช่วยปรับโครงสีให้สด ให้สดใสกว่านี้หน่อยได้ไหม เออ ความหมายมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเนาะ แต่ในรายละเอียดในความรู้สึก มีความโน้มน้าวขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่แปลกใจนะคะ ถ้างานชิ้นนี้จะถูกปรับแก้ให้ดีขึ้นอย่างลุล่วงไปอย่างรวดเร็วค่ะ อ่ะ มาสรุปกันนะคะ คำพูดของเราคือมันตราค่ะ ที่จะเซตความเป็นตัวเรา ข้อหนึ่ง หลีกเลี่ยงการแปะป้ายนะคะ ฉันล้มเหลวดอย เป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ เปิดใจกว้างๆ ให้โอกาสตัวเองค่ะ ก่อนลงมือทำ ข้อสอง คำบางคำตัดได้ตัดไปเลยค่ะ คำเล็กๆ อย่างเช่นคำว่าแค่ อย่างคำว่าแต่นะคะ ข้อสาม เรื่องอะไรที่ต่อให้คิดเท่าไหร่ก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมา รู้งี้นะ ตอนนั้นทำอย่างนี้นะ ตอนนั้นทำอย่างนั้นนะ เอาตัวเองออกมาค่ะ แล้วก็ที่ดีกว่าคือ แทนที่ด้วยคำถามที่จะนำมาซึ่งบทเรียนที่ได้จากเรื่องราวนั้นๆ เราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง แล้วตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง จบแล้วค่ะนัท ขอบคุณค่ะ
โอ้ยดีมากเลยน้ำส้มชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ยิ่งคำว่าแต่นะเป็นคำที่
เย้ขอบคุณค่ะ
จะพยายามไม่พูดพูดกับคนอื่นเลยนะอืม
ใช่นัท ลอง challenge ตัวเองในหนึ่งวัน หรือในหนึ่งชั่วโมงก็ได้ ให้ไม่พูดคำว่าแต่
อืม
เออ แบบ เราอะเคยลองทำ เพราะอยากลองทำในการพูดกับลูกอะ มันแบบใช้สมองเยอะมากเลย แต่ว่ารู้ไหมว่าลูกอะฟังเรามากขึ้นนะ
จริง อืมอืมอืม
อืม เหมือนที่พี่ลิชชี่บอกว่าคำว่าไม่จับนะ ไม่กินข้าวหกนะ ให้แบบลองเปลี่ยนอะว่าเป็นแบบ
อืม
วางมือไว้บนตักได้ไหมคะ นั่งหลัง นั่งหลังชิด นั่งหลังชิดเก้าอี้ได้ไหม อย่างเงี้ย เออแบบเด็กมันเป็นคำที่แบบเข้าใจง่ายมากกว่า
อืมอืม
หรือแบบคำว่าทำตัวดีๆสิ
เออ
เราทำไงอะ ทำดีๆอะ
เออทำยังไงวะ <chuckles>
อืม
เออน่าสนใจเนาะ
เออแบบเรื่องคำพูดเป็นคำเป็นสิ่งที่แบบเราสนใจมากค่ะ ก็
เออ
หวังว่าหลายๆคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับแล้วเจอกันครับผม